สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวเรื่องการสั่งปิดโรงงานน้ำตาลมานำเสนอ สั่งปิดโรงงานน้ำตาลโรงไฟฟ้าชื่อดังฝ่าฝืนกฎหมายความปลอดภัย หวั่นระเบิดกระทบประชาชนใกล้เคียงทำรถอ้อยไฟไหม้ตกค้าง 1,200 คัน เสียหายกว่า 54 ล้าน วันที่ 16 มกราคม 2568 นายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า ได้สั่งการให้ทีมตรวจการสุดซอย นำโดยพนักงานเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี บูรณาการร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานน้ำตาลของบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีจำกัด และโรงไฟฟ้าของบริษัทไทยอุดรธานีพาวเวอร์จำกัด ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคำบง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี จากการตรวจสอบพบว่าบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานี จำกัด มีการรับอ้อยเผาเข้าหีบสะสมสูงสุดจากโรงงานน้ำตาลทั้งหมด 58 โรงงาน คิดเป็น 43.11% ของปริมาณอ้อยทั้งหมดหรือกว่า 4.1 แสนตัน เทียบเท่าการเผาป่ากว่า 4.1 หมื่นไร่ กระทรวงอุตสาหกรรม สั่งปิดโรงงานน้ำตาล โรงไฟฟ้าดังฝ่าฝืนกฎหมายความปลอดภัย หวั่นระเบิดกระทบประชาชนใกล้เคียงทำรถอ้อยไฟไหม้ตกค้าง 1,200 คันเสียหายกว่า 54 ล้าน จังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่มีสัดส่วนการรับอ้อยเผาเข้าหีบสูงสุดของประเทศ อีกทั้งยังพบว่าบริษัทไทยอุดรธานีพาวเวอร์จำกัด ประกอบกิจการผลิตไฟฟ้าและไอน้ำส่งให้กับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี โดยบริษัทฝ่าฝืนกฎหมายความปลอดภัย มีการประกอบกิจการในสภาพที่อาจก่อให้เกิดอันตรายอย่างร้ายแรงถึงชีวิต และทรัพย์สินของพนักงานและประชาชนที่อยู่อาศัยใกล้เคียงกับโรงงาน นอกจากนี้บริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีจำกัดยังมีการประกอบกิจการที่อาจก่อให้เกิดอันตราย ความเสียหายหรือความเดือดร้อนแก่พนักงานหรือทรัพย์สินที่อยู่ในโรงงานหรือที่อยู่อาศัยใกล้เคียงกับโรงงานในหลายประเด็น เช่นมีการจัดเก็บหรือการดำเนินการเกี่ยวกับสารเคมีวัตถุอันตรายและกากอุตสาหกรรมที่ใช้ และเกิดจากกระบวนการผลิตของโรงงานที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมตู้ควบคุมไฟฟ้าอยู่ในสภาพชำรุดอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ อีกทั้งมีการติดตั้งระบบดับเพลิงที่ไม่พร้อมใช้งานในหลายจุด อุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีจึงมีคำสั่งด่วนที่สุดให้บริษัท ระงับการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายทั้งหมดจนกว่าจะปรับปรุงแก้ไขโรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเข้มงวด ขอย้ำว่าการประกอบการโรงงานต้องมีกระบวนการผลิตที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหนือสิ่งอื่นใด การสร้างกำไรจากการทำธุรกิจอุตสาหกรรมต้องไม่เบียดเบียนสร้างผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและการทำธุรกิจของภาคส่วนอื่นด้วย ต่อมาผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดอุดรธานีภายหลังโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีอำเภอบ้านผือกำลังผลิต 35,000 ตันต่อวันเมื่อได้รับคำสั่งจากกระทรวงอุตสาหกรรมให้หยุดเดินเครื่องจักรโรงงานน้ำตาล หลังจากรถบรรทุกอ้อยลานหนึ่งเทยเข้าโรงงานหมดแล้วเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา ขณะที่ยังมีรถบรรทุกอ้อยไฟไหม้และอ้อยสดจอดอยู่เต็มลานที่ 2 และ 3 ของโรงงานน้ำตาล นอกจากนี้ยังมีรถอ้อยจอดอยู่ริมถนนนอกโรงงานรวมแล้วมากกว่า 1,500 คันเมื่อรู้เรื่องโรงงานถูกสั่งปิด ทำให้รถบรรทุกบางส่วนขับออกจากโรงงานเพื่อนำไปส่งยังโรงงานน้ำตาลอื่น แต่ที่เหลือมากกว่า 90% ยังปักหลักรอหาทางออกโรงงานได้แจกจ่ายข้าวกล่องให้รถบรรทุกที่เหลือ โดยยังไม่แจ้งมาตรการรองรับ นายอดิศักดิ์ ภักพลรองเลขาธิการสมาคมและกรรมการควบคุมการผลิตตัวแทนชาวไร่อ้อยกล่าวว่า ตนรับแจ้งว่าโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีถูกปิด จากที่รับหีบอ้อยไฟไม่เกิน 25% ตามมาตรการของอุตสาหกรรม แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อปิดไปแล้วยังรอมีคำสั่งให้ทำอะไรบ้าง จึงจะสามารถเปิดโรงงานได้อีกชาวไร่อ้อยทั้งอ้อยไฟไหม้และอ้อยสดจะรอประกาศที่ชัดเจนในวันที่ 16 มกราคม 2568 นี้ ขณะที่สมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหือไทยอุดรบ้านผือที่ยื่นข้อเสนอขอหีบอ้อยไฟไม่ 1,200 คันที่ตกค้าง จากนั้นจะตัดอ้อยสดเข้าโรงงานเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี แต่ก็ไม่เป็นผลจนโรงงานมีคำสั่งถูกปิดจะมีการพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้ อ้อยไฟไม่ตกค้างที่โรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี 1,200 คันมูลค่ามากกว่า 54 ล้านบาทที่กำลังจะเป็นอ้อยเน่าต้องเททิ้ง ซึ่งเป็นความเสียหายของชาวไร่อ้อยก็น่าจะทยอยเอาไปเททิ้ง เพราะอ้อยที่ตัดมาเกินกว่า 72 ชั่วโมงแล้วอ้อยที่เข้ามารอในคิวแรกๆน่าจะเน่าไปแล้ว จะต้องรอพรุ่งนี้สมาคมจะหาหนทางช่วงชาวไร่อ้อยได้อย่างไร ที่ผ่านมาทุกโรงงานส่งเสริมตัดอ้อยสดโดยโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี ส่งเสริมด้วยการส่งอ้อยสดและจัดระเบียนขนอ้อยอีกตันละ 100 บาท แต่ก็ยังไม่ล่อใจชาวไร่พอ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ